คุณผู้ชมคะช่วงนี้อาจจะแบบไปไหนไม่ค่อยได้นะ อยากจะไปเที่ยวก็ต้องเที่ยวทิปกันไปก่อน ดู Talk Today ของเราวันนี้ถูกต้องแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูสถานที่สวยงาม โดยเฉพาะที่เชียงรายนะคะ ที่เชียงรายเนี่ยธรรมชาติก็สวย แต่ถ้าเข้ามาที่โรงแรมแล้วไปที่โรงแรม Heritage Chiang Rai ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ค่ะ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขาประดับตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็มีภาพวาดที่สวยงามสไตล์ล้านนาด้วย ไปดูกันเลยค่ะ
โรงแรม Heritage Chiang Rai เมื่อท่านมาเยือนจังหวัดเชียงรายเหนือสุดของประเทศไทย และกำลังมองหาที่พักที่สวยและโดดเด่นไม่เหมือนใคร ต้องที่นี่เลยค่ะ โรงแรม Heritage Chiang Rai ด้วยห้องพักกว่า สามร้อยยี่สิบเอ็ด ห้อง ออกแบบอย่างลงตัวหรูหราในทุกดีไซน์ เฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งที่สะท้อนถึงศิลปะล้านนา ล็อบบี้ต้อนรับอันโถโถง The Library Lounge ตกแต่งด้วยภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง ที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนล้านนาในอดีต ผสมผสานศิลปะร่วมสมัย พร้อมกลิ่นอายของวัฒนธรรมท้องถิ่นในเชียงราย พร้อมกันนี้ยังมีบริการเครื่องดื่มหลากชนิด เหมาะแก่การพบปะสังสรรค์ในหมู่เพื่อนฝูงและงานสังคมต่างๆ ตลอดจนห้องอาหารบุฟเฟ่ต์นานาชาติที่มีเมนูอาหารหลากหลายแสนอร่อย สระว่ายน้ำล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่นานาพันธุ์ รวมถึงพื้นที่สีเขียวเหมาะแก่การพักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะ การมาพักผ่อนที่โรงแรม Heritage Chiang Rai นอกจากจะได้อิ่มเอมกับของตกแต่งที่สะท้อนถึงศิลปะล้านนา รวมทั้งซึมซับบรรยากาศของภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง ผสมผสานศิลปะร่วมสมัยและกลิ่นอายของวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้ว ที่สำคัญอาหารเช้าก็ยังสุดแสนจะประทับใจ อร่อยไปกับปาท่องโก๋สูตรพิเศษ ทั้งปาท่องโก๋ธัญพืช และปาท่องโก๋ดอกคำฝอย ที่ให้คุณค่าทางโภชนาการแบบเต็มเปี่ยมนอกจากนี้ก็ยังมีโจ๊กร้อนๆ ไข่กระทะ และข้าวผัดรถไฟเติมพลังกันยามเช้าด้วยค่ะ โรงแรม Heritage Chiang Rai มีห้องประชุมขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงราย สามารถรองรับได้มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน และห้องประชุมขนาดกลางและขนาดเล็กอีก หก ห้อง พร้อมรองรับกิจกรรมที่หลากหลาย เช่นงานประชุมนานาชาติ งานเปิดตัวสินค้า ประชุมบริษัท จัดเลี้ยงรับรอง งานแต่งงาน พร้อมให้บริการแบบมืออาชีพค่ะ
ขอให้โรงแรม Heritage Chiang Rai เป็นหนึ่งในโรงแรมในจังหวัดเชียงรายที่ได้มีโอกาสดูแลให้บริการสำหรับทุกท่านที่กำลังจะเดินทางมาจังหวัดเชียงรายขอบคุณมากครับ
โรงแรม Heritage Chiang Rai ต้อนรับทุกท่านด้วยบริการที่อบอุ่นและประสบการณ์ที่น่าประทับใจ ทำทุกวันให้เป็นวันพิเศษค่ะ